เนี่ยครับทุกคนเวลาเจียลับคมเนี่ยเจียลับคมเหล็กที่เราตัดเป็นคมๆนะครับหรือว่าเจีย ลับรอยเชื่อมอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่นะครับช่างก็จะใช้ตัวนี้เลย ตัวเป็น NKO ตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่นะครับก็จะใช้เป็นใบกระดาษทรายนะครับใบกระดาษทรายนี่คือเสียงมันค่อนข้างจะเบานะครับแล้วก็มันขัดได้หลายอย่างขัดไม้ขัดสนิมอะไรก็ได้หมดเลยนี่นะครับเป็นตัว NKO ตัวนี้เลย นี่ก็จะมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะครับเวลาเราซื้อเป็นแพ็คแบบนี้นะครับ10แผ่นเราจะได้ราคาที่ว่าถูกหน่อยนะครับแล้วก็ NKO เนี่ยคือมัน ตัวดาษทรายนี่มันหนาเพื่อนตัวดาษทรายเนี่ยมันอย่างหนาเลยคือมันให้มาแน่นๆเยอะๆแบบนี้เลยนี่ให้ดู นี่ไหมเนี่ยมันจะมาตัวกระดาษทรายเนี่ยหนานะครับมันไม่เหมือนกับบางยี่ห้อมันจะให้มาบางๆเกินนะครับบางๆเกินแต่ว่าราคาก็ไม่ได้ถูก แต่ว่าตัวนี้ราคาต่ำด้วยราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงแล้วก็ได้เนื้อกระดาษทรายมาเยอะพอสมควรนะครับใช้ได้นานใช้ได้คุ้มค่านะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับจกแนะนำว่าซื้อเป็นแพ็คแบบนี้นะครับคุ้มค่าที่